สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมลุงทัศน์สูตรเลขแม่นๆ วันนี้พบพี่น้องของเรางวดวันที่ 1 ตุลานะครับ วันนี้ครับมาดูครับ มีเลข ที่จะมานำเสนอพี่น้องต่อไปนี้ครับ ฟังคำเตือนก่อนเลยดีกว่าพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้พี่น้องครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรหวยแม่นๆสูตรโอเคครับมาดูครับพี่น้องครับอ่ะอันนี้ผมเขียนไว้นะครับ เขียนเอานะ ไม่ได้พิมพ์งวดนี้ มาดูครับงวด1 ตุลาครับ อยู่ในตารางนี้เลยพี่น้องครับ เลขผมวางไว้7ตัวเด่นที่สุดคือ5พี่น้องครับ งวดนี้ผมคิดว่า5น่าจะมีโอกาสมาสูงมาก ตัวที่2คือ9 5กับ9นี้ผมว่ามาแล้วครับ ส่วนตัวผมนะครับ คิดว่า5กับ9ถ้าจะลอย5กับ9ไว้ ให้ยืน5เป็นหลัก5 9อะไรก็ใส่เอาครับ ถ้าพี่น้องชอบตัวไหน5 9 7 5 9 8 5 9 1 5 9 6 5 9 4อ่ะมาดูตัวที่ผมจับคู่ไว้ครับ ผมเน้นไปที่5995เลยพี่น้องครับ ผมให้เม็ดนี้เท่านั้นครับ5995ถ้ามันจะมาถ้ามันเดินต่ออย่างที่คาดการไว้ตามสถิติมันเดินแบบนี้ จะได้5995ตัวนี้ครับ ตัวที่เชื่อม ก็คือจะมาเป็น54 58 51อยู่ในวงนี้แหละครับ อยู่ในกลุ่มเลข7ตัวนี้ ตัวที่เด่นจะอยู่ในสีแดงงวดนี้ ผมวาง5กับ9อยู่ในหลัก10ครับ เน้นไปที่5คิดว่า5จะอยู่ตำแหน่งไหนไม่รู้แต่คิดว่ามันน่าจะอยู่ในหลัก10เด่นที่สุดคือ5995และ94 94 96 98เป็นชุดรองนี่นะครับเป็นชุดรองจากนี้ ส่วน3ตัวงวดนี้หลักร้อยผมวาง91 80อยู่ในหลักร้อย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขคี่ในหลักร้อยงวดนี้ ถ้าคี่มาจะเป็น959 995ก็เป็นชุดนี้เลยพี่น้องครับ และ159 195ผมให้4หางนี้ เป็นทีเด็ดในงวดนี้ถ้าใครชอบวัดดวงในเลข3ตัวบน ผมวาง4หางนี้ นี้คือชุดรองคือ859 895และ095และ059โอเคไหมครับ ถ้าชอบเหมือนผมค่อยนำไปใช้กันแล้วกันนะงวด1 ตุลาเย็นนี้รู้คำตอบขอให้โชคดีทุกๆคนครับคลิปนี้พอแค่นี้พี่น้องครับโชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกคนวันนี้สวัสดีครับ